เอาเลยครับผมเรามาอยู่ในเกม Roblox กันต่อเช่นเคยนะครับผมทุกคนครับไม่รู้ว่าทุกคนเบื่อหรือยังนะครับผมก็ใครที่อยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเควันนี้เราก็มาเล่นกระบะซิ่งคอกซิ่งกันต่อละกันนะครับเพราะว่าผมบอกว่าผมจะแข่งไง ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนแบบว่ามาแข่งรถกับเราหรือเปล่านะครับผมรู้สึกว่าเขาจะอัปเดต map อีกหรือเปล่าไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูรอบ map ก่อนละกันนะครับว่า เขาได้ทำอะไรบ้างนะครับผมทุกคนรู้สึกว่าจะแบบมีการอัปเดตนะครับ โอ้ เนี่ยครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ตกปลาดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรให้เราทำนะครับที่ตกปลาเผื่อแบบมีอะไรให้เราทำไงรู้สึกว่าจะมีคนด้วยนะครับ เฮ้ย นี่เราตกปลาหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทกันเหรอ เออเอ้าอันนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่เบ็ดนี่หว่า นะครับไม่ใช่เบ็ดนะครับเนี่ย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้จะซื้อไงนะทุกคนหรือจะเป็นแบบเหมือนที่ตกปลาเนี่ยครับหรือว่าให้เรานั่งชิวๆเฮ้ยไม่มีเบ็ดนะเราจะตกยังไงอ่ะเออว่ะไม่มีไม่มีเบ็ดให้เรานะครับมันจะตกไงวะ อันนี้ก็เหมือนแบบว่าดูแม่น้ำนะครับตกปลาไงเนี่ยฮัลโหล โอ้ย โอ้ย <laughs> ทุกคนล้อติดล้อติด จะเลยละตอนนี้ล้อติดนะครับผมเดี๋ยวขอดันรถก่อนแล้วล้อลงไปข้างหนึ่งนะครับตอนนี้ <laughs> ได้ไงครับเนี่ย เฮ้ย มีบะซิ่งมีบะซิ่ง เดี๋ยว โอ้ยคว่ำเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอาใหม่เอาใหม่คว่ำเลยครับ <laughs> เบรกทีนี่กระจายครับไปครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเราจะตามทันหรือเปล่านะครับ ครับเราเป็นวัยรุ่นท้ายลึกอยู่แล้วนะทุกคน ครับผมร้อยเจ็ดโอ้โหอย่างแรงฮะน้องๆเฮ้ยมาดินะครับ รู้สึกว่าเจอกับ นะครับผม ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับผมเฮ้ยคันนี้ผมมีหรือยังวะ ตามมันไปฮะทุกคนไม่รู้มันจะไปไหนอะ มันไปหมู่บ้านที่เซเว่นติดนี่หว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหครับรถติด <laughs> รถติดกำแพง นะครับเหมือนเขาจะเป็นแบบวัยรุ่นแบบทำงานนะครับกลับบ้านหรือเปล่า <laughs> แล้วผมกลับบ้านแล้วก็แบบเอารถเข้าบ้านประมาณนี้ ไปบ้านนายหลังไหนอ่ะบ้านนายหลังไหนอ่ะ นี่ครับผม ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับ เอ๊ะถอยหลังว่ะเอ็ดเคมาอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นบ้านผมแล้วกันนะครับ เช <laughs> นี่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวของแท้นะครับผม โอเคอันนี้คือวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับผม เยสอันนี้คือแบบมีบ้านแล้วนะครับ เฮ้ยแม่งเอาเรื่องว่ะ นะครับอันนี้คือเป็นแบบวัยรุ่นสร้างตัว นะครับนี่อันนี้ก็เป็นวัยรุ่นสร้างตัวเหมือนกันนะครับเชดอย่างเฟี้ยว เฮ้ยคันนี้มี ดีแม็ก แดงด้วยใช่ไหมอันนี้คือผมไม่รู้ว่าผมมีคันนี้หรือเปล่าวะผมลืมแล้วนะครับเหมือนจะไม่มีนะมีแต่แบบสองพันยี่สิบนะครับผม เชดอย่างเฟี้ยวนะครับ โหเชดเปิดอันนี้ด้วยนะน้องๆ <laughs> เฮ้ยมันเข้าบ้านได้ด้วยเหรอแบบอันนี้เหมือนเป็นบ้านเขาเลยนะ เฮ้ยนะครับอันนี้ก็มีบ้านนะครับอันนี้จะเป็นบ้านผมแล้วกันนะครับหลังนี้ ขู่ยังเฟี้ยวนะครับผม นี่ครับเป็นไงครับวัยรุ่นสร้างตัว นะครับอันนี้คือเพื่อนบ้านนะครับเรานี่ <laughs> มาดูในบ้านว่ามีอะไรนะครับผมแบบโล่งๆเลย เฮ้ยอันนี้ทะลุได้ด้วยเหรออ๋อยังไม่มีตรงมีมีเตียงเลยนะครับแบบโล่งมาก ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนแบบว่าเป็นบ้านเปล่าๆนะ นะมีแค่โซฟาตรงนี้นะครับแล้วก็ทีวี เชดโคตรเฟี้ยวนะครับเดี๋ยวมาคุยกับเพื่อนบ้านดีกว่านะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็น ดีแม็ก ครับผม หนึ่งจุดเก้า นะครับผม โอ้อย่างเฟี้ยวนะฮะน้องๆนะครับผมเชดคันนี้แบบเปิดฝากระโปรงได้นะครับผมแต่ของผมน่าจะไม่ได้นะ ไม่มีอะไรให้กดเลยนะครับ เฮ้ยรู้สึกว่าเพื่อนบ้านนี่เราจะมีแบบ เยส อาร์ สามสิบสอง เอ้ยไม่ใช่ใช่หรือเปล่าวะอันนี้รุ่นอะไรไม่รู้นะทุกคน เยสมีรถอีกคันว่า ครับทุกคนเดี๋ยวเรา ขับบะซิ่งกันต่อดีกว่าครับนะครับตรงนี้เราเสียเวลามากไปแล้วเดี๋ยวผมขอทำการไปต่อ <laughs> นะครับผมเจอกันใหม่เพื่อนนะครับตอนนี้คือผมต้องหากระบะซิ่งแข่งนะครับผมเซียนคันเร่งนั่นเองนะครับ โอ้ให้ตายสิใครที่อยากเล่นเกมกับผมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอ้ยความความนะครับตอนนี้ก็แบบว่าหาคนเล่นเกมด้วยนะครับผมนะครับ Roblox นั่นเองนะครับทุกคน เอาเลยครับผมตอนนี้ผมว่า <laughs> โอ้โหแต่นี่คือแบบ กระบะซิ่งเต็มเมืองเลย โอ้โหไปครับ เราต้องไปประลองบะซิ่งเราแล้วนะครับทุกคนแบบเซียนคันเร่งนั่นเองนะครับ โหคือแบบว่า รถยังเยอะนะครับผม อ้าวแล้วมันหายไปไหนหมดวะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่รู้ว่าไปไหนหมดนะ <laughs> ตะกี้เต็มเลยเหรอ โหตอนนี้แบบฝนตกด้วยนะครับ บ้านใครฝนตกบ้างนะบ้านผมแบบฝนตกแม่งทุกวันเลยนะครับ อันนี้เหมือนแบบว่าไปไม่ได้ไปต่อแล้วทางนี้ เฮ้ยทุกคนผมวิ่งได้สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลยนะครับตะกี้เฮ้ยความเร็วทำไมเพิ่มขึ้นวะเนี่ยฝนตก <laughs> ถนนลื่นหรือเปล่าโอ้แต่ความเร็วเพิ่มนะครับผมโอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวครับอยู่นี่กันนะครับผม เอียก ไปครับตามดีแม็กคันขาวไปไม่รู้จะทันหรือเปล่า ไปครับผมโอ้โห ออกตัวไม่พร้อมกันด้วยนะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะสามารถตามดีแม็กคันนั้นทันหรือเปล่านะทุกคน แต่ตอนนี้ความเร็วเราเริ่มมาละรอบปลายมาแล้วว่ะ <laughs> เอาผมสองเจ็ดฮะ มาดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะทุกคน ไปครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ อุ้ยนำนำนำแล้วครับผมโอ้โหอย่างแรงครับ นี่ครับอันนี้คือผมผ่อนเลยนะ ไปครับโอ้โหเซงแซงอย่างง่ายโอ้ยติด ตกน้ำอีกแล้วโอ้โหถนนลื่นนะครับถนนลื่น เอาแล้วผมตอนนี้คือผมจอดข้างทางนะครับเดี๋ยวรอ รอแบบว่ามีคนมาแข่งกับเราดีกว่าแล้วทุกคนนะ เรารอแบบว่าต้องมีสักคนเดี๋ยวว่าต้องมีสักคันเดี๋ยวที่แบบว่า มาตรงนี้นะครับ เนี่ยผมแข่งกันฮะเชสมาครับผม เนี่ยครับแข่งกันโอ้โห ไปครับผมทุกคนเย็ดเค อย่างเฟี้ยวครับตอนนี้ หูยไอ้คันนั้นแม่งไปโคตรแรงอ่ะ หูทุกคนคันฟ้าไปแรงมากครับผม นี่แรงจริงตอนนี้เราแซง ดีแม็ก สองพันยี่สิบนะครับผมมาแล้วนะครับแต่ หนึ่งจุดเก้า เราตามไม่ทันเลยเว้ย หรือว่าเราจะตามทันหรือเปล่านะครับ โหตอนนี้คือผมตัดไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะครับผมแม่งมองไม่เห็นเลย หูหายไปไหนวะเนี่ยแบบไม่เห็นเลยนะครับ หูโคตรแรงอ่ะ หูแรงจริง เอาแล้วแม่งเขาไปแล้วว่ะกำลังถ่ายรูปอยู่เลย ไปครับผมตามตูดไปมาดูว่าเราจะได้หรือเปล่าทุกคนโอ้โหกำลังถ่ายรูปอยู่เลยอ่ะไม่ทันน่ะ เฮ้ยตายเถอะ สองร้อยมาดูว่าเราจะตามตูดเขาทันหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าสองพันยี่สิบนี่ จะไม่เท่าไหร่นะครับผมโอ้โหมาจากไหนวะน่ะมาดูว่าตามทันหรือเปล่าครับตอนนี้เราวิ่งสองร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหจบแล้วนะทุกคนเสียหลัก หูล้อฟรีครับ ตายเถอะ มาครับมีคนนับเว้ยมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าทุกคน สอง สามไป <laughs> ไปแล้วโอ้โห เอาละครับตอนนี้ หูยดีแม็กดีแม็กคันขาวนำหน้าไปครับผมเปิดฝากระโปรงด้วยครับระบายความร้อน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงโดนคอกซิ่งแดกหน่อยหรือเปล่าโดนหัวเดี่ยวแดกครับตอนนี้หูไปแล้วครับโอ้โห หูไปครับคนนับกูอยู่ท้ายสุดเลยโอ้โหตอนนี้ครับโอ้โหรอบตัดไปแล้วนะครับผมโอ้โหแบบ ลั่นทุ่งนะตอนนี้เป็นไงรถผมแบบว่าทำมาน้องๆก็คือแบบรถพี่แรงเกินอ่ะ <laughs> โอ้รถพี่แรงเกินนะครับโอ้โหยังเฟี้ยวโอ้โหดีแม็กคันฟ้าแม่งแรงจริงคันเนี้ย นะครับผมแบบเป็นไงครับชิวๆโอ้โหชิวๆครับ โหไปครับห่างแบบว่าเป็นร้อยโลฮะตอนนี้อะ โหแบบ ยาวๆไปอ่ะโหก็คือแบบว่า คอกซิ่งหัวเดียวพี่แรงเกินนะครับโห หัวเดียวนะครับหัวเดียวซิ่งนะครับ โหเป็นไงครับอย่างเฟี้ยว เอาเลยผมเป็นไงกันบ้างผมสลับเออดีแม็กนะครับคอกซิ่งหัวเดียวแล้วนะครับแม่งอย่างแรงอ่ะแป๊บนึงขอขอดับรถก่อนนะครับแม่งรอบตัดอยู่นั่นแหละแล้วผมก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็แบบมาลองแข่งนะครับคือแบบรถพี่แรงเกินนะครับน้องๆใครที่ชอบเกมนี้นะครับฝากกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายนะครับเฮ้ยเอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่าเอาเปล่าน้องคันน้ำเงินน่ะ